สวัสดีค่ะลดานานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ลดาพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ ด้วยวิธีแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือขยายพันธุ์กวักมรกตด้วยการชำใบนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะไปเลือกเอากิ่งที่กำลังพอดีนะเพื่อนๆ ก็คือเป็นสีเขียวเข้มแล้วทั้งใบทั้งก้านนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีเขียวอ่อนนี่คือเขาก็ยังไม่แก่ดีนะ ถ้าเป็นสีเขียวเข้มนะเขาจะขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ก็คือเลือกมาหนึ่งกิ่งเนาะ กิ่งสีเขียวเข้มทั้งกิ่งแล้วก็ใบด้วยนะคะ พอได้มาแล้วนะคะ ก็ให้เราตัดใบเขานะคะ ตัดออกมาเลยเนาะ ค่อยๆตัดออกมาเลยค่ะ จริงๆต้องตัดออกทุกใบนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้พอดีพี่จะชำก้านเขาด้วยเนาะ พี่ก็เลยเลือกที่จะทิ้งใบล่างไว้ใบหนึ่งค่ะ ก็คือเริ่มตัดจากใบที่สองนะคะ คือใบแรกพี่ก็จะเว้นเขาไว้เนาะ เว้นใบหนึ่งใบเพื่อที่จะชำก้านนะคะ ถัดจากใบแรกขึ้นมานะคะ พี่ก็จะตัดออกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้พี่ใช้กรรไกรตัดกิ่งนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้กรรไกรตัดผ้าหรือว่ากรรไกรที่เรามีในบ้านก็ได้อะค่ะ หรือไม่ก็เป็นมีดอันเล็กๆก็ได้นะคะ ค่อยๆตัดออกมาเนาะ ขอแค่เฉือนก้านเขาหลุดออกจากนี่ได้อะค่ะ เอาใบของเขาออกจากก้านเขาได้นั่นเองเนาะ คือพี่ก็จะตัดเล็มมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเหลือใบคู่บนไว้ค่ะ คือเหลือใบแรกไว้แล้วก็ใบคู่บนสุดไว้นะคะ เพื่อที่จะชำก้านเขาด้วยนะคะ พี่ก็เลยเหลือใบเขาไว้นั่นเองเนาะ ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ พี่ก็จะตัดครึ่งท่อนเนาะ ครึ่งท่อนบนกับครึ่งท่อนล่างนะคะ เพื่อให้ใบคู่บนกับใบอันล่างเนี้ย เอาไว้เพื่อที่จะชำก้านเขาเนาะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะคะว่าทำยังไงเนาะ ค่ะ แล้วขั้นตอนถัดมานะคะ คือพี่เอาเม็ด popper แล้วก็น้ำใส่ไว้ในถาดพลาสติกนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพลาสติกเก่าที่เป็นกล่องขนมเก่านะคะ พี่เอามาใช้ใหม่เนาะ คือล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เก็บไว้นะคะ พอมีอะไรจะทำเราก็เอาออกมาทำนะคะ พี่ก็ใส่เม็ด popper ลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำนี้ให้เสมอกับเม็ด popper ค่ะ จริงๆเม็ด popper ก็ไม่ต้องสูงมากก็ได้นะคะ เอาแค่พอเราวางใบแล้วใบเราไม่ล้มนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็คือพอพอได้เม็ด popper เทน้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็แช่ใบของเขาลงไปได้เลยนะคะ ทำการจุ่มปุ๊บลงไปเลยนะเพื่อนๆ มีกี่ใบก็ให้จุ่มทุกใบเลยนะคะ ก็เรียงแถวกันมาด้านหน้าเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกจุ่มแบบไหนก็จุ่มได้เลยนะ เพราะอันนี้ถาดพี่ของพี่มันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ มันก็เลยสามารถที่จะจุ่มได้เยอะเนาะ ก้านหนึ่งอะค่ะ ใช้หนึ่งถาดก็จุ่มได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จุ่มไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะคะ พอจุ่มเสร็จก็เราก็วางเขาไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะคะ ไว้ในสวนหรือไว้ พื้นที่ที่มันไม่โดนแดดแรงๆนะคะเพื่อนๆ คือถ้าสมมุติว่าเราวางไว้นานแล้วเนาะน้ำเขาแห้งให้เราเติมน้ำนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาแห้งจนแบบดินก้อนก้อนเม็ด popper เราขาวนะ พอน้ำรู้สึกว่ามองลงไปแล้วไม่เห็นน้ำอะค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ ให้น้ำเขาแช่อยู่นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการชำเพื่อให้เขางอกโขดงอกรากออกมาได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการที่พี่จะชำท่อนเขานะเพื่อน ชำก้านที่เหลือนะคะ ก็ใช้แก้วพลาสติกทรงสูงนะคะ เพราะว่าก้านเขายาวเนาะ เติมเม็ด popper ลงไปเกือบครึ่งแก้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำนะคะ เม็ด popper นี่เป็นเม็ดดินเผามวลเบานะคะ พี่ไม่ใช้มวลหนักเนาะ พี่ใช้มวลเบา เพื่อให้เขาลอยน้ำได้ แล้วก็พยุงลำต้นของเราได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พอใส่เม็ด popper ลงไปแล้วนะคะ สองก้านที่พี่ตัดครึ่งเมื่อกี้นะคะ พี่ก็จะเสียบลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็วางไว้ที่เดียวกันกับที่เราชำใบนะเพื่อนๆ ที่ร่มแดดรำไรนะคะ ไว้ในบ้านเราก็ได้เนาะ เขาไม่ตายนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะออกรากให้เรานะคะ ตรงก้านนี้เนาะ ส่วนที่ใบอ่ะก็จะมีโขดเล็กๆออกมานะคะ แล้วก็ออกรากเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือหลังจากที่ชำใบผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ พี่เอามาให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะมีโขดเล็กๆออกมาค่ะเพื่อนๆ แล้วพอมีโขดแล้วก็มีรากออกมาด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ ถ้าเราชำไว้นานๆนะคะ ต้นเล็กเขาก็จะเกิดขึ้นนะคะ ต้นเล็กๆเขาก็จะเกิดขึ้นตรงจากที่โขดเขานั่นแหละเพื่อนๆ รากเขาก็จะแข็งแรงขึ้น ต้นเล็กก็จะขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาเขาลงกระถางเล็กไว้นะคะ เพื่อเป็นการอนุบาลเขาในกระถางเล็กเนาะ พอใส่กระถางเล็กสักประมาณสี่หรือห้านิ้วก็ได้นะเพื่อนๆ พอเขาแข็งแรงดีในกระถางเล็ก เราก็ค่อยย้ายลงกระถางใหญ่อีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นวิธีการชำกวักมรกตจากใบนะคะ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆ แล้วก็ได้ผลดี เป็นการเพิ่มจำนวนเขาได้เยอะๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าใครทำขายอยู่หรือว่าต้องการขยายพันธุ์เขาให้ได้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วิธีการแบบนี้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ โอเคค่ะ พี่หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องพี่นะคะ สำหรับวันนี้พี่ลาไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ